สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้ยังอยู่ในหกศูนย์แปดเรื่องเกี่ยวกับคำอธิษฐาน คำอธิษฐานของผู้สูงวัยนะครับ พระวจนะของพระเจ้า ในพระคริสตคัมภีร์นั้น ก็จะมีกล่าวไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเอ็ด ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดนะครับ สดุดีบทที่เจ็ดสิบเอ็ด ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เมื่อถึงวัยชรา ขออย่าทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ทิ้งเสีย ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์หมดแรง เพราะบรรดาศัตรูพูดถึงข้าพระองค์ ผู้ที่จ้องเอาชีวิตข้าพระองค์ปรึกษากันและกัน กล่าวว่า พระเจ้าทรงทอดทิ้งเขาแล้ว จงไล่ตามและฉวยเขาไว้ เพราะไม่มีใครช่วยกู้เขา เพียงครับโปรดฟังครั้งนะครับ เมื่อถึงวัยชรา ขออย่าทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ทิ้งเสีย ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์หมดแรง เพราะบรรดาศัตรูพูดถึงข้าพระองค์ ผู้ที่จ้องเอาชีวิตข้าพระองค์ปรึกษากันและกล่าวว่า พระเจ้าทรงทอดทิ้งเขาแล้ว จงไล่ตามและฉวยเขาไว้ เพราะไม่มีใครช่วยกู้เขา พี่น้องครับ ผู้ที่เขียนสดุดีบทนี้ เขียนตอนที่ท่านมีอายุมากนะครับ พูดง่ายก็คืออยู่ในวัยชราหรือผู้สูงวัย ผู้เขียนพระคัมภีร์ รู้สึกหวั่นวิตกว่า บั้นปลายชีวิตของเขานั้นจะเป็นอย่างไร เขาจึงอธิษฐานอย่างนี้ว่า ขออย่าเหวี่ยงข้าพระองค์ทิ้งเสีย ขออย่าทรงทอดทิ้งพระองค์ ฉะนั้นตรงนี้ครับ พูดถึงเรื่องบั้นปลายชีวิตครับ บั้นปลายชีวิตหลังเกษียณบั้นปลายชีวิตที่เหลืออยู่ อย่างไม่รู้ว่า ถึงเมื่อไหร่นั้น จะมีกำลังเรี่ยวแรงอยู่ต่อไปนานอีกแค่ไหน หรือยังจะมีความทรงจำที่ดีอยู่หรือเปล่า จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้ว ความทรงจำที่ดีเหมือนเดิมเคยจำแม่นปิ๊งความคิดต่างๆสติปัญญา กำลังเรี่ยวแรงคงจะถดถอยไป หรืออาจจะต้องนอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือจะถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวหรือเปล่า หรือจะมีชีวิตเหลืออยู่นานอีกเท่าไหร่ จะมีความกลัวจะมีความรู้สึกหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยว วิตกกังวล สิ่งต่างเหล่านี้ครับมันสะท้อนถึงสิ่งที่ผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุจะเป็น จะได้รับและจะรู้สึกแน่นอน เพราะอะไรครับเพราะว่า เรา จะมีชีวิตที่เหลืออยู่ และเรากำลังคิดตัดสินใจว่าเราจะ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดี ให้อยู่ในพระทัยของพระเจ้าอย่างไร ชายชราผู้อธิษฐาน พระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเอ็ดนี้ เป็นคำอธิษฐานที่แสดงให้เห็นว่าตัวเองนั้นยังมีความไว้วางใจพระเจ้า ตลอดชีวิต โดยตั้งอยู่ความจริงว่า พระเจ้าทรงเป็นความหวังของท่าน พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ท่านสามารถไว้วางใจได้ เพราะท่านมีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กๆมาแล้ว ฉะนั้นพี่น้องครับการที่เราเองนั้นจะมั่นใจในอนาคต ก็อยู่ที่ประสบการณ์ ที่เราได้ถูกสอนถูกสั่ง มีประสบการณ์ ที่นี่ครับสำคัญครับ ในขณะที่เรายังเป็นปฐมวัย เรายังเด็กอยู่นั้น เราได้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า หรือ เมื่อเรารับเชื่อพระเจ้าแล้วไม่ว่าจะรับเชื่อตอนไหนก็แล้วแต่อยู่ในช่วงวัยไหนก็แล้วแต่เราได้มีประสบการณ์ ความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน ใครก็ตามครับที่มีประสบการณ์ กับพระเจ้าเขาสามารถที่จะวางใจพระเจ้าได้ และการวางใจพระเจ้าที่เกิดขึ้นมา สะสมมาเรื่อยๆทำให้เขาสามารถวางใจพระเจ้าได้ ในทุกๆสถานการณ์รวมถึง ในยามสูงวัย ฉันใดฉันนั้นครับ เราเองนั้นมีความต้องการทางด้านจิตวิญญาณความต้องการทางด้านร่างกาย แน่นอนผู้สูงอายุมักจะมีความหวั่นวิตกมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งบั้นปลายชีวิต แสดงออกมาเป็นความกลัวความวิตกกังวลหรือทางด้านจิตใจก็อาจจะเป็นเรื่องของการวิตกกังวลมากๆเพราะเนื่องจากว่าถูกทอดทิ้งหรืออยู่คนเดียว มีความหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวครับมีความต้องการทางด้านจิตวิญญาณด้วยโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็เป็นโควิดในช่วงนี้ก็ได้ข่าวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับฝีดาษวานรที่เรียกว่าฝีดาษลิงและยังมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องไวรัสตัวใหม่อีก พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสั่นคลอนหรือเปล่า หรือ ทำให้เราไว้วางใจพระเจ้ามากขึ้น เพราะว่าประสบการณ์ในอดีตของเรารวมกับสภาพชีวิตในปัจจุบัน มันจะเป็นพลังชีวิตเป็นฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำงานในชีวิตของเราในบั้นปลายและชีวิตที่กำลังจะมาถึงพี่น้องอย่าลืมนะครับว่า สิ่งที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ก็คือจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นพลังครับเป็นพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่สถิตอยู่พระเจ้ามอบให้กับเราประทานให้กับเราโดยผ่านทางการระบายลมปราณ การระบายลมปราณของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเรานั้น กลายมาเป็นจิตวิญญาณของเรามนุษย์จึงเป็นผู้ที่มีชีวิตที่ครบถ้วนบริบูรณ์ เป็นสิ่งที่พี่น้องครับ เป็นสิ่งที่ สัมพันธ์ กับ พระเจ้าได้ นี่คือความหมายจิตวิญญาณก็คือเป็นส่วนของมนุษย์หรือเป็นองค์ประกอบของมนุษย์ที่สามารถมีปฏิสัมพันธ์ กับพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ก็คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรานะครับ และจิตวิญญาณของเราเติบโตไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าเราจะมีอายุมากขนาดไหนก็แล้วแต่หรือน้อย เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของเราเติบโตพัฒนา ได้ตลอดเวลาตามเท่าอายุไข ของบุคคลคนนั้น เพราะฉะนั้น เราต้องรู้ครับว่า สิ่งบำรุงเลี้ยง จิตวิญญาณของเราให้งอกงามเติบโตนั้น ก็คือประการแรกครับ ความ สัมพันธ์ภายในตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องสำรวจชีวิตของเราว่า ในอดีตนั้นเราเคยมีอะไรกับตัวเองไหม เราเคยมีรากขมขื่นอะไรกับตัวเองไหม เราเคยมีอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วเราเก็บไว้เอง มันไม่สามารถถูกหยิบยกออกไปได้ ก็ต้องขอพระเจ้าหยิบยกออกไปครับอธิษฐานทูลขอ ให้พระเจ้าชำระสิ่งต่างๆที่ไม่ดีไม่ถูก ซึ่งเรารู้สึกผิดกับตัวเอง ซึ่งทำให้เรา บางครั้งก็ไม่อาจที่จะยกโทษให้กับตัวเองได้ นี่นะครับขอพระเจ้ายกโทษและหยิบยกเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไป การคิด การพูดคุยกับตัวเองก็สำคัญนะครับ หลายๆครั้งเรามีความคิดไปข้างหน้าแต่เราไม่เคยคิดวกกลับมา คิดวกกลับมาหาตัวเองว่าเออ ถ้าเราสามารถที่จะ พูดคุยกับตัวเองได้ สามารถที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองได้ สามารถที่จะเข้าใจตัวเองถึงความรู้สึกต่างๆหรือความต้องการจริงๆของตัวเองได้ อย่างยกอย่างเช่นในสถานการณ์หนึ่ง เวลาที่เรามีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหานอกตัวหรือในตัวก็แล้วแต่ เราอาจจะถามตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันต้องการอะไรกันแน่ จริงๆแล้ว ฉันกำลังเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ฉันมีความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า ภาษาทางด้าน จิตเวชหรือจิตวิทยาก็เรียกว่า I message I message ก็คือว่าเรากำลังสื่อสารความรู้สึกของเราออกไป บางครั้งเราพูดกับตัวเอง เรากำลังสื่อสารกับตัวเองว่า ฉันเป็นใคร ตอบคำถามได้ไหม ว่าฉันอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร ตอบคำถามได้ไหม ว่าฉันกำลังจะทำอะไรในอนาคต อะไรคือสิ่งที่เป็น สิ่งมีความหมายที่สุดของฉัน พี่น้องครับพูดกับตัวเอง บอกกับตัวเอง สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองให้กำลังใจตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้ ความสัมพันธ์ภายในตัวเอง การตระหนักรู้ การที่เราคิดถึง บางสิ่งบางอย่างที่ดี ที่สวยงามที่สูงส่ง ประการที่สองครับ จิตวิญญาณนั้น จะถูกพัฒนาได้ โดย ความสัมพันธ์กับสิ่งที่เราให้คุณค่าสูงสุดในชีวิตของเรา ใครเป็นผู้ที่มีคุณค่าสูงสุดในชีวิตของเรา สิ่งที่เป็นคุณค่าสูงสุดในชีวิตของเราคืออะไร คำตอบคือองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ ความเชื่อความศรัทธา ที่เป็นความเชื่อ ความหวังความรักสามสิ่งนี้ครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงที่สุดในชีวิตของเรา พี่น้องครับนอกจากพระเจ้าแล้วเรายังมีคุณค่าต่างๆมากมายความเชื่อความหวังความรัก และนี่คือสิ่งที่ เราต้องมีความสัมพันธ์กับ บุคคลผู้นี้คือองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีความสัมพันธ์ที่ดี กับสิ่งที่เป็นคุณค่าสูงสุดของชีวิตของเรา ประการที่สามครับ ความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวไม่ว่าจะเป็นคนอื่น มนุษย์ หรือ สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ความสัมพันธ์กับธรรมชาตินั้นก็คือการเข้าถึง ความงดงาม ความดีงามของผู้คน มองใน ส่วนดีของเขาเชื่อในส่วนดีของเขา มองอะไรตามความเป็นจริง มองอะไรให้เห็นความงดงาม มองอะไร ให้เห็นพระฉายาของพระเจ้า มองอะไรให้เห็นความวิเศษอัศจรรย์ของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัว พี่ลองลองฝึกมองอย่างนี้นะครับ สามอย่างก็คือ ความสัมพันธ์กับตัวเองความสัมพันธ์กับพระเจ้าและคุณค่าสูงๆในชีวิตของเรา และความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมนุษย์และคนอื่น พี่น้องครับหากเรามีความสัมพันธ์ ที่ดีกับทั้งสามสิ่งนี้ แน่นอนครับจิตวิญญาณของเราจะได้รับการพัฒนาและนี่คือ สิ่งบำรุงเลี้ยง จิตวิญญาณของผู้สูงวัยครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องจากทุกท่าน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระองค์สำหรับคำอธิษฐานของผู้ที่เขียนพระธรรมสดุดีบทนี้ให้ข้าพงหลาย ที่จะ ดูแลชีวิตของข้าพงหลายโดยมอบชีวิตของข้าพงหลายให้อยู่ในพระทัยอยู่ในพระหัตถ์อยู่ในการปกป้องอารักขาที่มาจากพระองค์ ขอทรงช่วย พี่น้องผู้สูงวัย ขอทรงช่วยข้าพงทั้งหลายซึ่งเป็น ผู้ที่ดูแลผู้สูงวัย ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา ให้พี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาบาลทุกท่าน จะมีความสัมพันธ์ จะมีสิ่งที่ บำรุงเลี้ยง จิตวิญญาณของพวกข้าพงหลายที่มาจากพระองค์ด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
เมื่อจิตใจข้า เราปวดร้อนเหลือทน จะร้องเพลงไพเราะไม่ได้ เมื่อภาระทมทับ ดวงใจต้อง ระทม พระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนระอาใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง เมื่อใจ มืดมัว เกิดความกลัวหนักหนา มีภัยพิบัติรอบตัวข้า เมื่อสว่างกลางวัน กลับกลายเป็น กลางคืนพระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนระอาใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง เมื่อผู้ ที่รัก ต้องอำลา จากโลก จิตใจ ของข้าแสนเศร้ โศก ใจข้าจวนจะแตก สวงอกจวนจะแยกพระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้า ใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้า ใจกลางคืน เมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรง